การตั้งชื่อที่ดี ควรสั้น กระชับ และสื่อสารชัดเจนว่ารายการเกี่ยวกับอะไร ลองใช้คำที่กระตุ้นอารมณ์ เช่น เริ่มจากศูนย์ ลุยจริงไม่ทฤษฎี หรือเจาะลึกเบื้องหลัง อย่าลืมตรวจสอบว่า ชื่อนั้นไม่ซ้ำกับรายการอื่นๆ ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบค่ะ ใช้อุปกรณ์ที่มี มือถือธรรมดาธรรมดาก็อัดเสียงได้แล้ว พูดจากใจ เปิดด้วยคำถามน่าสนใจ เช่น คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนทำพอดแคสต์แล้วมีคนฟังเป็นหมื่น หรือเริ่มยังไงถ้าไม่มีประสบการณ์ อย่าลืมแนะนำว่าจะมีเนื้อหาอะไรใน อี พี ถัดไป ยกตัวอย่าง อี พี หน้าเราจะมาคุยเรื่องอุปกรณ์เริ่มต้นที่มือใหม่ควรมี ห้ามพลาด แล้วปิดด้วยคำขอบคุณหรือประโยคที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น เจอกันใหม่ในพอดแคสต์ที่สร้างได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ